เด้พี่น้อง
โอ้ คนตกกบอ้วนไก่อึ้งเลยครับเธอ
เด
เอ้อเสียบคักแล้วว่ะ
พี่น้องมาแล้วต้มอึ่งเบิ่งเอาอึ่งตัวใหญ่ๆมาสู่ยายกินยายได้กินแล้วนะมาสู่ยายกับตาตานั่งกินแล้ว เออเราเบิ่งสิอ้า อืม
หนูกินเลยนะ
มากินเลยนะ
เห็นผู้ใดถามกันว่าบ่ได้บ่นะบ้านบ่ได้ก็บ่ได้เนี่ย
อืม
มาแม่ทำให้ดูมาเนี่ย
บ้านไม่ได้ว่าอย่างว่าบ้านของปานได้ที่รัก เป็นของโต
พี่น้องเราเบิ่งไข่อึ่งสิเอาไข่อึ่ง
นรกคือว่าบ่ได้
บ้านจ้องฝนตก
ให้เบิ่ง
เขาใต้เนื้อบ้านไม้บ้านน้องปานนี่
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า อี
วนรกคือว่าบ่ได้
พี่น้องเราเบิ่ง
ไม่ได้เดี๋ยวมันไปใต้เนาะ
พี่น้องอี
แก้วแก้วเขากินเขาแก้ว ว่าบ่มีพะนะ
อย่าบอกว่าเพิ่นบ่ฮู้เจ้าฮู้บ่ว่ามีบ่มีอืม
บ่เจ้าตัวว่านรก
พี่น้องเราเบิ่ง
อยู่บ้านเขามันบ่มีคุณเขา
ว่าบ่มี
เราเบิ่งพี่น้องเราเบิ่ง
ไปใต้คุณโคกดงคุณ
อืม
เอาเด้อ เดี๋ยวเด้อก่อนกินเด้อแก้ข้าวกัน <laughs> แก้ข้าวกันเด้อเออน้ำคือแดงๆเนาะเด้อ
ไม่ได้ยาย
แล้วอีกงาน อือหือกินแบบนี้เลย
แก้ข้าวอืม อืมไข่ล้วนๆเลย
ดูปากน้องเลย
<coughs> คุณดังเลยแม่ อืมครับ อร่อย
กินให้กินวะ
ว่า คือว่ากินแล้วเกลือไม่แม่ไว้ไว้
อ่ะลูกสาวทำ
นี่เกลือ
อันนี้ลูกสาวไม่กล้าจับแล้วก็ไม่กลัวนะ
ถ้าเกลือไม่ย้ายยังไหวว่าไปจำใคร
ไม่กลัวของกินเอากินให้ดูหน่อย
อันนี้เนี่ย
กินไข่นำ
อร่อยเหมือนไข่ปลาไหม
มันคือขม
มัน
มันก็จะมีเพียเนี่ย
มันเก็บ ไป ดีมันอยู่หันน่ะ
ไม่ดามไม่ขมหรอกมันจะเข้มข้นเกินมันเข้มข้นนี่แหละมัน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 จัดเอาลองดูสิลูกครั้งแรก
อืม
ยายยกไปตัวหนึ่งเลย ยายได้กินแล้วให้ตากินแล้วก็ยายกินมากินต้มอึ่งบดด้าธันวาเด้อแซ่บบ่ธันวา
อีใจกิน เออไปตรงนี้
อืมของมันมีประโยชน์เนี่ยไปกินกับยายโบต้ากินยายจ้าตาหายายเสีย
อืม ไม่รอก็ว่ากินเลย อืม
ให้กินกินได้อยู่แต่ว่าสิไปหาน้ำซื้อกินบ่ซื้อแต่ของจะมากก็กินได้อยู่
นี่ว่าเนี่ยใกล้ๆหรืออะไรที่ว่าเนี่ย
สี่ร้อยได้ไงแม่ครึ่งครึ่งกิโลสามร้อย
เรียบร้อย
หกร้อย
อืม
ถ้าบ้านเฮาแมนอยู่นี่พี่น้องอ่ะตักให้ยาย กินตัวเดียวอย่ากินหลายตัวมันสิเมา อย่าง
เออ ตัวตุ่ม
เปื่อยอยู่
เขาประกาศรับซื้อบอล
เกลือ
มีหยังหรอแม่
คือมัน
พอมัน
เอาอ่ะ ดีหลงเกลือนี่จะแม่งเมาเต็ม
แม่งนะ
แม่งเมาเขากินเลย
ไปถามตา ไปถามตาว่าใครอกบไม่ให้กินเป็นยังไงใครอึ้ง
ใส่ขี่มันยาย
ไม่มีตรงนี้ไม่มีอันนี้มัน
เลือกใคร
มีแต่ไข่อะโบต้ากินดู โบต้าเร็วๆกินแล้วยายกินแล้วอวยพรให้พร้อม
อืมมันขม
มันบ่ขมมันมันจนแบบมันเข้มข้นไงลูกพ่อคือบ่ตักเอาล่ะ
นี่
อืม
<laughs>
แต่สดกับน้
เอาใจละเกียร์
แต่ขอเกียร์น้ำตามาให้ยาย
นั่นแล่นไปเอาเกียร์นั่นไปเอาเกียร์หยิบเอาอยู่ทั่วเด้อทั่วต่างคน
อยู่บางใดถุงขาวๆสิแม่
ยกขอยกขอให้มันเสีย
อืมลงมาขาย
ไปกำให้ยายไปเอาเกียร์มาให้ยายในโลกเป็นไดโลก
ำแกใส่เขา
เอาเอา
เป็นนังใด ถุงขาวๆที่ใต้เหล้าเนี่ย
แต่อยู่ทมีน้ำสดนะ
บ้านแก่นใส่อึ้งสิแข็งถือผูผู
เป็นยังตา แซ่บบ่อึ้งว่าไปถามเร็วๆจับอึ่งมาให้กินมื้อแลงสิไปจับอีก
ตาแซ่บบ่เอือง
แก่เออ
สะเออโบกโบกเดี๋ยวแซ่บคักหลายอ่ะ
ตาแซ่บบ่เอือง
ไปใกล้ๆ
ตา แซ่บบ่เอือง
อันนี้ยินเสียงห้องอยู่ไสไปเลยเวินๆหมองเขาอย่างยังว่า
ฮะ
ใส่ใจ
อืม
เอาเออ ใช้แม่ถุงเกียร์
โอ้ยอยู่ในหันถุงบักใหญ่จุดโกดอยู่โค้งขาวๆน่ะ
แซ่บบ่เอือง
แถวก็มากินเขา
แซ่บบ่เอือง
แซ่บ
แม่
กินไข่วะ
ยายกินเบิดโตได้อยู่เลย
โอ้ยบ่บ่พอดี
เอาก็กินหมดโตมันนั่นน่ะเนาะ
เด็กก็ตูน
อืม
อะไรนะ
หาเรื่องจะไปเก็บมันหมัน
มันดึงบ่ออกของมึงไงอ่อนๆทำนี่
นี่ใส่จัง ดูไปอย่าง
น้อยทำนี่
ไปบอกน้ำตาดีๆถามแซ่บอวยพรมื้อแลงให้หาได้หลายๆ เอายายเกียร์
ยังบ่กินเขา
แซ่บบ่ได้ก็ขาดเกียร์บ่ได้เออ
ไปจำไข่มันถึง เทียน
จำใครยังสิแค่นั้นบ่
มันยังได้อยู่ด้วยจ้ะ
กินให้ดูหรือยังเอายายใส่เด้มื้อแลงให้มันๆกินแล้วอวยพรให้มันๆไม่มันอยู่ในพี่เบิดแล้วเด้
มันแมวเมาแต่
แต่แม่งเมาอยู่ได้ไหนแม่
ไม่มีมันอยู่ในท้องหมดแล้วมีแต่ไข่แม่เอ๋ยมีแต่ไข่อย่างเดียวหันมาทั้งพี่มาใส่กล้องมื้อแลงให้มันๆเด้อท่านว่าบ่ตา
อืม
ให้ยายอวยพร
ได้ได้หลายๆตัว
พี่แม่กล้องเขาถ่ายอยู่แม่ เห็นใครเหรอบ่เงยหน้าเลยหัวซักใส่ไข่เลย
อืม
เขาได้เงินแล้วเด้ คนติดตามหมื่นเร็ว อวยพรมื้อแลงให้มันหมานหันหน้ามา เอาแตะคอนเทนต์เบิดน่ะ
พูดกับแมงเมาก็เต็มอยุ่นเดียว
ใช่แม่ทำไมมันอยู่อย่างนั้นน่ะ
มันกินลงไปเนี่ยเนาะมันก็อยุพุ่งว่านี่ น่าเรียนว่าไปเอามาต้มต้ม แมงเมาเต็มโผกินแมงเมาแซ่บก็ให้อึ้งมา
บ่ต้องเอาแผงเก่าเราไปให้เราเบิงเขาเบิง
อืม
หมอใดหมอมันนี่แหละหมอเคยสั่งยาใดก็เอายานั่นนี่แหละบ่เกี่ยวกันเลยล่ะ
อืมอยู่ร้านนี้ก็มี
พี่น้อง ไข่อึ่งปื๊ดระเบิงบ่เป็นตัวน้อยๆตัวที่สองเหรอ
เอาไม่กินเถอะวะ
หลายสิบปีตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยไม่ได้กินอ้วยกล้องเขาไปใส่ หลายสิบปีแล้วระเบิงไข่แต่ละหน่วยระเบิง ไข่เน้นๆแม่โบต้าพากินไข่เปิบไข่ อืม กล้องข่อยขึ้นมือค่ะ
โอ้ยแม่อะไรเนี่ยเป็นไง
แล้วครับ ไม่มีขาตั้งกล้อง เดี๋ยวเบิ่งไข่แต่ละหน่วย ไข่ก้อนหนึ่งเลย สิไปปล่อยถ้าได้อีกก็สิปล่อย
ไข่ตัวหนึ่งมันเป็นล้านล้านตัวพุ่นเนาะ
เดี๋ยวเบิ่ง อืมอกโลกแล้ว อืม
ยาย อันนี้คืออะไร
ไม่ได้กินหลายสิบปีแล้ว กินฝีมือเจ้าของทำไมตะกี้กินได้เป็นเล็กน้อย อืม
ว่าแต่
เนี่ย
ว่าเห็นมีอีกจริง
หัวใจก้นหัว
โอ้ทุกคนนี่เรามี น้ำแดงด้วยนะคะ
กินต้มอึ่งแล้วก็กินน้ำแดง แม่ก็กินน้ำแดงไปแล้วแก้คาว แต่ลูกกินน้ำหวาน
ทำไมมันจืดนะ
ไม่จืดหรอก
ทำไมลิ้นหนูไม่รับรสอะแม่
อืม
ไหนชิมดู
คุณเนี่ยบักเซฟ
ไหนชิมดู
เอาเหรอ
ไหนชิมดู
บ่ใส่เหยียกคันมันบ่หวาน
มันไม่หวานอ่ะ
ให้ยายกินไหมยายกินไหม ยายกินบ่
บ่ บ่
ใส่อีกนิดนึงลิ้นหลับ
กินได้
เอาไส้นี่เอาไส้นี่
แม่เรียนหลังก็มารับโหลดอ่ะ เรียนหลังก็มารับโหลดอ่ะ
หัวเป็นหยังก็บ่รับโหลดเออบ่รับโหลดก็บ่ต้องเกณฑ์นะแม่กินเอง
ก็นั่นใช้จะร้อนมันจะเวลากิน
เออ ลิ้นก็ไม่รับโหลดจ้ะ เบิ่งได้ปะ
เอาพี่น้องเหลืออยู่เด้
ชิมอ่ะ
อกินบ่เบิดตัวบักไงเหลือไว้ให้ลุงด้วยตัว
อีอ้อย อีอ้อย
สี่ตัว
ย่าก็บ่กินจักคน
อายา
อีพูนก็กิน
แซ่บๆจ้า
หวานอ่ะ
ไข่อันนี้ไซส์เล็กนะไซส์มินินะคะไซส์ใหญ่กินไปหมดแล้ว
มันนอนอยู่ป่าซั่นมันก็ตัวใหญ่เนาะ
มื้อแลงหมานๆเด้อ ยายบอกมื้อแลงหมานๆนะยายบอกเอาหมานๆเร็วๆ
ตัวใหญ่เด้ เอาไก่มันหมานได้หลายๆตัวมาเลี้ยง
เอาสาธุเดี๋ยวเสียมาส่งอีก หมานๆบ้าๆมื้อแลงอ่ะ
มันบ่ทันออกมาคันยามมื้อ
มันมัน
หมานๆครับ
คืน คันยามมื้อคืนนี่ดึกๆเหมือนห้องฟ้าว
โอเค